ผู้กำกับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอแคน ครับท่านผู้กำกับ ทิตินันท์ วรรณสารครับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจ มอบกันครับแล้วก็ถ่ายพร้อมกันเลยนะครับมอบกันครับท่าน
ใครอยู่กันชอบกัน นี่นะกันเนาะ ไม่ใช่แพ้ชนะกันเลยตัว
คู่ต่อไปนะ จะเป็นคู่ของเอกอุบลกับด้านของจิรวัฒน์ก่อนนะเราค่อยมาดูมังกรขาวด้านของเดชอุดม ครับคู่นี้ครับสู้กันไปเป็นรางวัลพิเศษครับที่ 20,000 ครับบนเวทีนะ ครับไปดูครับทางด้านของฝั่งแดงนะครับ แดงนี่ดีกรีแชมเปี้ยน ครับสนามมวยช่องเจ็ดสีครับรุ่น105 ปอนด์รุ่น108 ปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีนะฮะ แล้วก็ดีกรีนี่ ครับไม่ธรรมดาครับเหรียญทอง ในกีฬาแห่งชาติ ที่ศรีสะเกษแล้วก็ ครั้งสุดท้ายนี่ไป ที่นู่นแหละครับประเทศเวียดนามนะไปคว้าเหรียญทองแดงมา แล้วก็ล่าสุดนะครับทางด้านของหาญ ส.ศักรินทร์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะฮะจากทางด้านของท่าน จากทางโอ้ยไม่ว่าจะเป็น ไม่อยากจะพูดถึงเลยครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นี่เห็นความสำคัญของนักชกชาวไทยนี่ได้มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้กับทางด้านของศักดิ์ชัยจำจิตกับหรือหาญ ส.ศักรินทร์นะ ในขณะเดียวกันที่กระด้านของฝั่งน้ำเงินครับก็คือด้านของเพชรซีต้ากอดิศรครับรายนี้ก็อายุ 23 ปีนะ นี่แก่กว่ากันถึง 4 ปีครับนักชกจากคอนบุรี ครับ อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายมวยกอดิศรที่นนสูง จังหวัดนครราชสีมามีป่ามวยนะ นี่อำนวยยศกระโทกครับเป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็ผู้จัดการและผู้ให้การสนับสนุนก็คือทางด้านของอดิศรจงเพียงกลางนะ เจ้าของสถิติการชก150 ครั้งชนะ110 ครั้งแพ้ 40 ครั้ง 3 ครั้งหลังที่ชกเอาไว้ก็มีชนะคะแนนทางด้านของแก้วกล้าแก้วสำริดที่ทูประเทศนีแล้วก็มาชนะคะแนนด้านของแดนพิฆาตพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ สนามมวยอ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายก็ ถือว่าโชว์ไว้สวยนะครับครับทางด้านของเจ้าเพชรซีต้ากออดิศรนะครับ ในขณะเดียวกันที่ครับทางด้านของ ฝั่งหาญ ส.ศักรินทร์ในครั้งสุดท้ายจะไปน็อกทางด้านของเพชรเป็นใหม่ นู่นครับที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มการชกที่ไม่ธรรมดาสดเจอสด นี่แหละครับ คู่นำรายการครับท่านผู้ชมและคู่เดียวนะฮะ นี่สำหรับวันนี้นี่ คู่เดียวในเดิมทีครับทางด้านของ หาญ ส.ศักรินทร์นี่เราขึ้นโปรแกรมต่อยกันนะของเจ้าเพชรเมืองสวงช.ชนะพันธ์ เนื่องจากเพชรเมืองสวงนี่ไปทำการชกในทางด้านของข้อเท้า ครับอักเสบนะไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันได้ เราเลยสลับเอาทางด้านของเจ้าเพชรซีต้ากอริสอนนี่มาชกแทนนะแทนก็ มาแทนแบบไม่เสียของนะมาพร้อมกับมีรางวัลพิเศษครับมีเงินรางวัลด้วยที่ 10,000 บาทครับเสียงปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับ แดงเนี่ยโอ้โหเยอรมันได้ดี ยอดคุณพ่อของอาจารย์สุปรี อนุกูลตามศรีลำโอ้โหกรรมการดาวรุ่งพุ่งแรง ห้ามอยู่ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีนะ โอ้ที่ช่วงบ่ายของวันเสาร์นะที่เห็นนะ นี่ทางด้านของฝั่งน้องเงินก็ป๋านวยนะฮะ นี่ป๋านวยยกแลโทษจากคอนบุรีนะ นี่มาป้อนน้ำถอดมงคลเองนะครับ กรรมการภาพบดีก็ใช้กรรมการอนันนาทรภูทรนะฮะ อยู่ในชุดของเพชรเกษมนะฮะโดยการนำทีมของกรรมการธีรวุฒิกาแดงนะ ในคะแนนก็มีขเชนจำจิต ครับมีสรศักดิ์วงศ์สุวรรณอย่างเงี้ยนะ มีสมบัติกินนินนะ เอาละครับคู่เอกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ เราไปชมยกที่หนึ่งนะ ครับทักทายก่อนแล้วก็ทางด้านของเจ้าเพชรซีต้านะ ดูครับ เพชรซีต้าก็ดีกรีนี่ ก็ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมนะฮะ ประเภทว่าเหลี่ยมไม่สนครับชนในอย่างเดียวครับจอมตะลุยจากคอนบุรีนะ นี่ไอ้รถถังพันใหม่ครับจากคอนบุรี นี่วันนี้มาเจอกันทางด้านของมวยเชิงสูงครับเจ้าบ้านนะหาญบอสวิทคาวาริโอครับหรือหาญ ส.ศักรินนะ สายโอ้โหเนี่ยยอดมวยสองแบบครับหาญเนี่ยต่อยได้ครับทั้งสากลนะ มวยสากลสมัครเล่นกับมวยไทยสมัครเล่น ในขณะเดียวกันที่กระด้านของ ฝั่งน้ำเงินก็ เป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงนะดุดันนะฮะประเภทบอลแรกเรียกพี่ ขอความกรุณาครับมวยคู่นี้นะท่านผู้ชมนะเราอย่าไลฟ์สดนะฮะครับขอความกรุณาครับอย่าไลฟ์สดถ่ายเป็นวิดีโอได้นะห้ามไลฟ์สดนะ ถ่ายเป็นวิดีโอได้นะ ผมขอสงวนลิขสิทธิ์นิดนึงนะเพื่อป้องกันอะไรรู้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบเองนะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะฮะ เราก็รู้จัก วิธี หลีกเลี่ยงนะฮะ หลบหลีก ที่เราเห็นที่ผ่านมานะ ที่อำเภอกระสังบุรีรัมย์น่าสงสารนะทางด้านของน้องชายนะโอ้ นี่ครับขึ้นก้านคอเลยฮะ นี่ครับช็อตเด็ดอาหารนะ นี่ประเภทประจอมเตะก้านคอเหมือนกันนะ ลมโชยสอธนพัฒน์นะ ก็ออกสื่ออย่างนี้นะฮะ น้องปลดแชมป์เลยนะ โอ้วันนี้ขอบคุณเจ๊เตียงกันทางด้านของป่านวยนะ ที่นำครับทางด้านของเพชรศรีต้ามาวันนี้นะ ขอบคุณอย่างสูงนะปลายนยกกระโรกเอาดูในครับ นี่เด้งตีจิกมาที่หน้าขากันทางด้านของเพชรศรีต้านะ ต่อยในบ้านในทางด้านของหานนะสู้กัน20,000นะฮะ โอ้ครับวันนี้นี่ท่านผู้ชมนี่ ต้องยอมรับว่าครับให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะ หมดยกกลับมายกที่หนึ่งครับดื่มน้ำแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะ แจ้งคู่ต่อไปนะฮะแจ้งคู่ต่อไปเลยนะครับจะเป็นกันหน้าที่ของ เอกพลกับทางด้านของจิรวัฒน์ หลังจากนี้ครับท่านผู้ชมครับวันที่15นะ นี่ก็ผู้บรรยายก็มีโอกาสก็ไปที่นู้นครับ คู่มวยก็ครับโดยทีมงานของครูแก้วนาโพนะฮะ นี่ประกบคู่จัดคู่มวยอย่างไรก็น่าดูชมนะฮะ แล้วก็วันที่31กับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่บ้านสโนกับตำบลลุมพุกอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ครับโดยทีมงานของป่าพรหมพุทธิพงศ์ปุกรำจัดไปน่าดูชมเหมือนกันนะ เดี๋ยวคู่มวยเดี๋ยว แจ้งให้ทราบถ้า ท่านที่เราเป็นแฟนเพจของ นักสู้ภูธรนะ นี่เข้าไปที่เพจนักสู้ภูธรแล้วก็ เฟซบุ๊กไลฟ์ของรุ่งสยามสยามก็ติดตามผู้ชมการแข่งขันที่ชกมวย ผลการชกของมวยตู้ครับทุกๆตู้นะเราจะสรุปผลกันตรงนั้นนะ แต่ตรงนี้เราไม่สรุปแน่นะฮะ ขอท่านมวยที่ นำนักมวยมาร่วมงานวันนี้นะ ขอบคุณและทีมงานของกอดิศรนะครับ ขอบคุณป่านวยขอบคุณเจ๊เตียงนะจากคอนบุรีนะขอบคุณอย่างสูงนะครับ น้องๆครับถ้วยยังเหลือเนาะดูเดือดรับไปเลยครับถ้วยใหญ่ๆนะ ถ้วยนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นนู่นครับจากท่าน ในวินหรือเปล่าครับอีกถ้วยนึงก็ของท่านนายอำเภอนะฮะ ของท่านปริญญาทองสิริมันโตด้วยนะฮะ เอาบนเวทีครับ เริ่มออกอาวุธนะฮะรับทางด้านของเพชรซีต้านะขยับเข้าไปครับหาในชกอยู่ในเกมล้างซ้าย ซ้ายกับขวานะ เป็นการชิงการออกอาวุธในดีกรีในอดีตแชมเปี้ยนนะ ของสนามมวยช่องเจ็ดสีครับรุ่น105 ปอนด์รุ่น108 ปอนด์ครับหาญบอสวิดครับอเดโอครับหรือหาญ ส.ศักรินทร์นะ โอ้โหฮุกซ้ายนะฮะ ครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะฮะ ใกล้ๆเลยน้องครับใกล้ๆเลยครับเตะเจาะไปที่ กระบริเวณต้นขากับทางด้านของหานกับทางด้านของเพชรซีต้านะ ซ้ายมาขวาคืนไป อย่างนี้สนุกแน่นะฮะ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะโอ้ยนี่ ขอบคุณผู้ที่กระให้การสนับสนุนนะ มากมายหลายท่านด้วยกันขอบคุณในน้ำใจนะ ที่ลืมไม่ได้ก็พ่อเมืองแคนดงของเรานะ โอ้ยในแข้งมาแข้งคืนนะฮะ นี่ท่านพ่อเมืองแคนดงท่านสมนาชันถาวรนะก็ยังอยู่ให้กำลังใจ ใกล้ๆน้องครับเปรี้ยงมันต้องอย่างนี้นะ โอ้เอาให้สนุกไปเลยนะสับศอก ดูในครับดูในไล่แขนได้ตีจิกไปที่หน้าขาของเอาสับศอกคืนนะ นี่ตีมาตีคืนครับ ดึงกระตุกเข้ามาเอาโดนเหลี่ยมเนี่ยเอาไม่ชัดเจนครับการจับแยกก่อนนะ จับแยกเรามาสู้กันใหม่ครับ ยกที่สองครับยกนี้ครับ ต่อยเป็นสองเตะเจาะครับหานนะ ขยับเอาเตะเสยแล้วครับ หานนี่ก็ชกในเครือของศึกเกียรติเพชรนะ ของโปรโมเตอร์ชุนพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์นะฮะ โอ้โหแข่ง เล่นการคอเหมือนกันครับเป็นซีต้าเนี่ย ขยับ มาเอาคืนนะครับ โอ้โดยเฉพาะวันนี้นี่ แฟนมวยจากหลายๆสถานที่กลับมานะครับแฟนมวยจากขอนแก่นครับจากจังหวัดนครราชสีมานะฮะ นี่จากสารคามนะร้อยเอ็ดบางส่วนนะฮะ กลับมาครับวันนี้นะโอ้ขอบคุณอย่างสูงนะฮะ ในนามของโปรโมเตอร์ผู้จัดนะฮะ โดนเตะกวาดครับ ทีมเชียร์นะ ถึงจะฝั่งนู้นก็ได้เชียร์กันตรึมเหมือนกันนะเอาหมดยกครับหมดยกที่สองครับ พักชมโฆษณาแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมานะครับ ให้ดูบรรยากาศภายในสนามนะฮะ เขียวเช้านะฮะอย่างกับตลาดสดแคนดงตอนเช้าเลยครับอย่างนี้นะ ทีมงานของแดงก็ จากแคนดงครับ ชาวบ้านนะ เยอะ เอามือ หมดยกครับยกต่อไปจะเป็นยกที่3นะครับเดินทางมาถึงครึ่งทางครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ โอ้ขอบคุณแดนเซอร์ขอบคุณกองเชียร์นะฮะ โอ้แนวไหนอีกนอกเลยเนาะ เสียงในฟิล์มผม ชมยก3นะครับ และครึ่งทางของผู้นำรายการนะครับเอาซ้ายอย่างนี้ครับซ้ายของหาญนะฮะ คู่เอกคู่เดียวก็เกินคุ้มนะครับท่านผู้ชมนะ อย่างนี้แหละครับ มวยผ่านศึกเหนือเสือใต้มาแล้วอ้าวเบิ้ลไปสองข้างครับทางด้านของเพชรซีต้าหันตะขวานะ หยิบมาเอาซ้ายตีได้ผ่านล็อกกันนั่นล็อกนั่นเอากรรมการจับแยกก่อนครับจับแยกเอาสับศอกยังไม่แยก ให้ดูใหม่ครับเสียบเข้าไปเสียบยัดซ้ายสับฝืนด้วยศอกเกี่ยวล้มอ้าว จังหวะสุดท้ายครับเหลี่ยมนะใช้เหลี่ยมตัวของหาญนะฮะ มีเหลี่ยมมาช่วยนะเอาเข้ามาโดนแข้งนะเตะกวาดไม่ลง ดูในตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับ ไหลมา เสียบเอากรรมการแยกก่อนครับ แยกก่อนนะครับปล่อยมือนะปล่อยมือ สู้กันใหม่ครับขยับเข้าไป ขยับเข้าไป โอ้ยเตะแล้วพับไปเลยนะเสียบเท้า สับศอกเอา แม่ครับ แทงมาไม่โดนเอาเริ่มมีอารมณ์แล้วครับด้านของเพชรซีต้าเนี่ย เริ่มโมโหเริ่มยั่วครับ โอ้หาเด ชมดูในเกมรับเอาออกแข้งมาดูใน ตีเข่าซ้ายเสียบยัดไส้หานตีคืนนะ แยกก่อนครับแยกก่อน อย่าปล่อยมือเรามาลุยกันใหม่ขยับเข้าไปอีกนะเพชรซีต้าขยับเข้าไป หาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นกาดขวาเอาออกแข้งขวานะซ้ายคืนมาเกี่ยวไม่ลงเอา ยกสามครับครึ่งทางตีอัด คนละเม็ด แยกก่อนครับ เตะขวาโอ้แต่ จังหวะสุดท้ายนะฮะ โดนเหลี่ยมของหาญนะเกี่ยวล้มลงไปเอาจบยกที่3นะฮะจบยก3นะครับ โอ้ นี่คือเทคมือหนึ่งของพันหลักรัฐบุรีนะฮะ ต้องยอมรับว่าแต่เสยตูดรถไถมาในอาการชักดีขึ้นนะฮะ โอ้ เป็นเวทีชุดเดียวที่ใช้รถไถนำขบวนเข้ามา สถานที่นะฮะ ตอนมา6 ล้อครับตอนกลับ10 ล้อนะฮะ โอ้ขายนาเบิร์ดลุงสุริยาจ้างเวทีมา ได้รถล่ำขบวนมาตั้งหากครับ มีรถนำขบวนมาด้วยไปบนเวทีครับยกที่4ยก4นะครับ ต้องไล่ให้จนนะทางด้านของเพชรซีต้านะฮะไล่หาญให้จนนะตีครับ เสียบคืนเสียบมา ได้ตีจิกครับหาญก็ตีเหมือนกันครับเพชรซีต้าก็ตีนะฮะ โอ้แข้งมาเกี่ยวไม่ลงกระโดนเข่าครับหาญเสียบด้วยเข่าเพชรซีต้าตีหาญบิดมาโอ้โหอย่างนี้ โอ้เพชรซีต้าก็ถือว่า ไม่ครับหัวใจในเกินร้อยนะฮะ ไม่ครับเดินเข้าหานะตีหน้ายัดเข้าหาไม่มีถอยนะครับ ลงทุนรับก่อนนะฮะ เสียบยัดไส้เสียบคืนนะเสียบมาตี ตีได้ไหมครับตีไม่ได้ครับกรรมการจับยากนะ ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปอีกครับ โอ้แข้งมา เปรี้ยงเสียบคืน เสียบมา เด้งคืนครับต่างฝ่ายต่างตี หยุดยาก ยกสี่นะครับ โอ้ ดูครับ แข้งหลังไม่โดนเอาโดนนี่เป็นที่พอได้ ไม่เดียวแบบจับเลยครับ ล็อกไม่ตีนะ โอ้ต้องยอมรับว่าเพชรซีต้า นี่ครับนายกสมาคมแป้งรถต่อยมันขวาแทงเข้าขวาอีก โอ้โหต่างฝ่ายต่างตีครับต่างฝ่ายต่างตีเอาแยก ก่อนครับแยกก่อน ยกสี่นะครับ ต้องเร็วนะครับเพชรซีต้าช้าไม่ได้นะครับ ซ้ายนี่ผ่านเจ็บจริงครับแข้งซ้ายนะครับขวาขึ้นไปเอา พอได้ตี ยกสี่นะฮะ นี่ครับเป็นยกสำคัญครับโค้งอันตรายของมวยไทยยกนี้นะครับแข้งขวาซ้ายคืนเอาเกี่ยวไม่ลง ไอ้ปิด จังหวะสุดท้ายครับเก๋าซะเหลือเกินนะครับ โอ้ หมดยกครับหมดยกหมดยกนะ
ทางลอยบ่ได้ซอยทางก็เลยอกหักสิน้องเดือดทางใจโอ้ยตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงอยากแต่ความสงสารตัวเองที่อายบ่ใจจะแจงอยากได้บ่จิตบ่เจงอยากแต่ว่าน้องบ่เห็นอยากถูกของเห็นว่าเป็นแม่ห้างอยากพี่บ่จริงบ่จังบ่ลงบ่บังคือคำบังแม่ห้างจะคอยจึงได้แล้วได้ว่า โอ้นะพี่อายมาจากการแม่น้องแม่กี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างแม่พอดีเป็นของอยู่แม่อายบ่ซื้อกันอาน้อยพี่อายมาจะเจยร้อยคำว่าจริงต่างยานอายตรงในหาให้บทหาบ่น้ำทางและคำอื่นน้องยาเคยพอเคยผ่าน จริงใจต้องการไกลเลยดอกบอกสิหนอยาพนำอย่าทำสงนั้นเปิดเผยกันเลยนะเนื้อฉันแก้เสือบอกกันถ้าประสบการณ์น้องก็สิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีขอตอนนะว่าอยากลองอยากรู้อยากลองขอไปเป็นคู่ซักไปบอกกับน้องอีนะเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวปฏิมาไว้เอามาเล่นบัดเดียวกันนะมาแม่พอคุณมาเล่นบักสูงกินกัน โอ้น้องไปหาว่านั่นละพานอยู่มาโดนเด้อพอดีเป็นโสดมาหลายปีพอมีเรดียังมีบ้านนะเดินทางมาพอเป็นหมอลำนะรูปหล่อไม่ออกจะตักเป็นดักเป็นหาก็บอกแค่และสแนวเหลือเอาแนว
ครับเดินทางมาถึงยกที่ 5 ยกสุดท้ายนะครับ ครับหลังจากจบคู่นี้นะครับ เอาไปเลยครับดูเดือดครับคู่นี้เอาไป โอ้ก็ถือว่าใส่กันตั้งแต่ยกแรกนะ โอ้โหดูครับใครแพ้ใครชนะเนี่ยอยู่ในใจของ ท่าน นายอำเภอนะครับตอนนี้นะฮะ โอ้ก็ถือว่าน้อง ชกทำหน้าที่ได้เต็มที่นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เพชรซีต้าครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหาญนะ ช่วงยกที่5 1 2โอ้โหเขาไปเจอเข่าอยู่นะนี่ครับ รวบไม่ตีนะ นี่ครับ โอ้โหดู ตั้งแต่ยกแรกจนมาถึงขนาดนี้ครับเขาใส่กันไม่หยุดนะ หวังว่าเนี่ยทุกท่านครับสิ้นเสียงระฆังน่าจะมีเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งคู่นะ เข้าไปโดนถีบนะ โอ้แข้งมาออกไปยังติดนะเกี่ยวไม่ลงเราโดนเข่า ตุ่มไม่ให้ตีแล้วบิดตำแหน่งสุดท้ายครับบิดเอาด้านของเพชรซีต้าลงไปอยู่ข้างล่างนะ ครับวันนี้มาแข็งมาแกร่งนะ ดูซ้ายอยู่นะ หมดยกครับหมดยกสุดท้ายนะครับ ครับ หลังจากชูมือแล้วนะ คู่มวยคู่นี้ครับเป็นคู่มวยที่ชกได้ดูเดือดกับในรายการครับวันนี้ก็ได้รับถ้วยดูเดือดจากด้วยนะครับ ท่านนายอำเภอแคนดงของเราครับท่านสนธยาชันทวรนะฮะ แล้วก็ รับ เงินดูเดือดครับซองดูเดือดจากคุณแม่ของหานครับฐานิดาดีรำนะฮะ นี่ อาจจะเพิ่งลงนะแต่นักชกทั้งคู่นะโอ้สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้ถือว่า ต่อยได้ดูเดือดมากครับสำหรับวันนี้นะถูกใจกับพ่อเมืองแคนดงของเรานะ มอบถ้วยดูเดือดให้กับทั้งคู่นะพร้อมกับเงินรางวัลนะ ของ คุณแม่ของหานนี่มอบคนละ1 ซองนะฮะ ครับสุดยอดไปเลยนะฮะ นี่ครับ ท่านผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพเราขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้ให้แล้วก็ผู้รับด้วยครับ อาซาหายนะ <laughs> นะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับคู่มวยคู่ต่อไปก็เดินทางกันมาถึงคู่ที่ 5 ของการแข่งขันแล้วครับ ครับฝ่ายแดงนี่เดินทางมาจากตำบลหนองพรวงอำเภอ